เสร็จแล้วคว่ำกระป๋องนะครับคว่ำกระป๋องแบบนี้แล้วเปิดวาล์วค่อยๆเปิดวาล์วนะครับแล้วน้ำแก๊สอีกครั้งกับการถ่ายแก๊สบ้านเข้ากระป๋องแก๊สนะครับสิ่งที่ต้องมีก็คือถังแก๊สนะครับถังแก๊สในบ้านเราเนี่ยครับไปขโมยมาได้เลยครับในครัวครับแล้วก็กระป๋องแก๊สที่เราใช้แล้วนะครับอะแดปเตอร์สำหรับ โอนถ่ายแก๊สจาก ถังนะครับลงสู่กระป๋องนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับน้ำแข็งนะครับน้ำแข็ง แล้วก็กิโลดิจิตอลนะครับจะทำการชั่งกระป๋องเปล่าก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับมันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะประมาณ150นะครับนี่ก็คืออาจจะมีน้ำแก๊สเหลืออยู่นะครับแล้วก็เซตกิโลใหม่ให้เป็นศูนย์เลยครับ กิโลไม่ค่อยดีด้วยดิ นี่ครับ แล้วทำการใส่เข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาลองดูครับว่าน้ำแก๊สจะออกไหมครับเปิดแก๊สออกมาเลยครับ แล้วหมุนวาล์วตัวนี้ครับ นี่ครับแก๊สมาแล้วครับก็เอากระป๋องเราเนี่ยแช่น้ำเย็นนะครับให้อุณหภูมิมันต่ำลงนะครับให้อุณหภูมิกระป๋องแก๊สเนี่ยมันต่ำลงครับกระป๋องเปล่าเนี่ยมันต่ำแล้วเราก็จะสามารถเติมน้ำแก๊สเข้าไปได้นะครับแล้วทำการหมุนเข้าไปเลยครับ พออุณหภูมิกระป๋องเริ่มเย็นนะครับเราทำการเปิดวาล์วนะครับจะเห็นว่าน้ำแก๊สวิ่งเข้าไปแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำแก๊สประมาณ230 กรัมนะครับ เพราะว่ามันบรรจุได้230 กรัมนะครับอันนี้คือเนื้อแก๊สล้วนนะครับเน็ตเวทนะครับ30 กรัมเราก็คือใส่ไปประมาณทัก210 220ไม่ต้องให้ถึง230ก็ได้ครับเพราะว่านี้เราเติมเอาหมดเราก็เติมใหม่นะครับหลังจากที่เราเติมไปสักพักหนึ่งดูแล้วว่าน้ำหนักมันน่าจะได้แล้วนะครับเราก็ทำการขึ้นชั่งครับ แรกๆอาจจะต้องถอดออกบ่อยๆนะครับเพราะว่า มือใหม่อาจจะต้องลองผิดลองถูกอยู่ตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัย อันนี้ถือว่าเยอะนะครับอันนี้ถือว่าเยอะเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายออกนะครับหลังจากที่เราเติมใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีน้ำแก๊ส คาอยู่ในสายอย่างนี้นะครับ <coughs> วิธีการไล่น้ำแก๊สออกก็คือใช้วิธีนี้นะครับปิดวาล์วก่อนเลยครับปิดวาล์วที่หัวถังนี้นะครับ การจุ่มหัวอะแดปเตอร์นี้ลงไปน้ำแข็งเลยครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นละอองฟุ้งกระจายนะครับ ไม่ให้เป็นละอองฟุ้งกระจายนะครับ นี่มันก็จะหมดสายพอดีครับเสร็จแล้วเราก็ปลดออกเลยครับ กรณีที่เราเติมเกินแบบนี้นะครับเราจะ ถ่ายแก๊สออกยังไงนะครับเพื่อให้อยู่ ในน้ำหนักที่อยู่แค่ประมาณ ไม่เกิน230กรัมนะครับตามที่เขาระบุไว้นี่ นะครับไม่ให้เกิน330 230กรัมจะไม่ให้เกินนี้นะครับ ให้อยู่ประมาณสัก210 220พอครับ วิธีการเอาเนื้อแก๊สออกก็ทำแบบนี้ครับเราก็ใช้วิธีการนะครับ หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับให้ดูสังเกตว่าวาล์วเราปิดสนิทอยู่หรือเปล่าครับให้ปิดให้สนิทนะครับอย่างนั้นน้ำมันจะไหลออกนะครับ จากนั้นทำการใช้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอะแดปเตอร์ที่เสียบกับถังแก๊สนะครับ จุ่มลงไปในน้ำนะครับ เสร็จแล้วคว่ำกระป๋องนะครับ คว่ำกระป๋องแบบนี้แล้วเปิดวาล์วค่อยๆเปิดวาล์วนะครับ แล้วน้ำแก๊สก็จะ ออกไปนะครับ หลีกเลี่ยงในที่มีประกายไฟนะครับ หลีกเลี่ยงในที่มีประกายไฟนะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูว่ามันได้หรือยังครับตั้งดูนะครับ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยครับ ก็คือเอาประมาณนี้ครับ อย่าเกินนี้นะครับ น้อยกว่านี้ได้ครับ น้อยกว่านี้ได้เพื่อ ป้องกันอันตรายนะครับ ป้องกันอันตรายไม่ให้มันแรงดันมันมากเกินนะครับ ส่วนในกรณีที่เราจะเติมเข้ากระป๋องยาวนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม อะแดปเตอร์สำหรับ ที่จะ ใส่กับกระป๋องยาวนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเสียบเข้าไปในกระป๋องยาวครับ แล้วก็เติมได้ตามปกตินะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ กระป๋องยาวกับกระป๋องซาลาเปานะครับ กรณีมือใหม่นะครับ ก็คือค่อยๆศึกษานะครับ ควรมีคนที่เขาชำนาญนะครับ อยู่ข้างๆด้วยอะไรด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงที่มีประกายไฟนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็โอเคนะครับ วิธีการ ถ่ายแก๊สบ้านเข้ากระป๋องแก๊สนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอคร่าวๆที่ทำให้เห็นครับ ที่ทำให้เห็นก็คือว่า แนะนำว่าหารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะหาซื้อได้ในกลุ่มแก๊สแคมป์นะครับ จะมีรุ่นพี่ๆที่เขาชำนาญการกว่าผมนะครับเขาจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ มากกว่าผมนะครับ ในกลุ่มก็จะมีเรื่องราวของตะเกียงนู่นนี่นั่นครับ การซ่อมเตาอะไรต่างๆนะครับ สามารถ เข้าไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์หาความรู้ได้นะครับ ในกลุ่มแก๊สแคมป์นะครับ เพราะว่าผมก็ เรียนรู้จากรุ่นพี่ๆมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญหรืออะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะโตเมื่อตอน ข้าวโพดเพิ่งออกฝักเนี่ยแหละครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ และยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ